ครูทอมถามง่ายๆเลยครับน้องเจมส์ครับข้อนี้ถามว่าอะไรครับนี่เลยครับครูทอมถามว่าคำนี้อ่านว่าอะไรระหว่างอิสริยยศหรืออิสริยยศ15วินาทีจับเวลาอิศริยยอิศอิยยศเขามันมีมันมีอะไรลซอนเสือมันมันมีมันมีจอกรดิสก์เกิดมันมีมาตั้เป็นกดซ้อนเสือเป็นแม่กด หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาครับทีมกอไก่จะตอบว่าข้อ2ครับข้อ2คืออิสริยาญอิสริยยศ์เนี่ยครับทำไมตอบข้อนี้ครับส,สเสือเป็นเป็นทั้งมาตาแม่กดและและเป็นคำว่าสระเป็นคำวะะ่าสะก็คือเป็นเสียงพยัญชนะต้นด้วยนี่ดูมีหลักการนะครับคือมองว่าสอสเสือเนี่ยเป็นทั้งเสียงพยัญชนะท้ายและเสียงพยัญชนะต้นในตัวเดียวเลย ทีมพอน้องูกครับถ้าทีมพอน้องคูกตอบพอน้องคูกจะตอบว่าตอบข้อหนึ่งครับตอบข้อหนึ่งอิสริยยศทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อหนึ่งครับอน่าจะเป็นข้อหนึ่งนะครับมันน่าจะเป็นเนาะคุูทำจะถามทำไมเนะ <c oughs> ทีมกอไก่นะครับตอบมาแล้วว่าคํานี้อ่านว่าอิสริยยศคําตอบนี้เด็ดรหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดและคําตอบนี้เป็นคําตอบที่ ตสริยยศนะครับอ่านว่าอิดนะครับอย่างที่อธิบายเลยครับว่าสอเสือในที่นี้นะครับเป็นทั้งเสียงพยัญชนะท้ายหรือเสียงพยัญชนะตัวสะกดเนี่ยนะครับและเป็นเสียงพยัญชนะต้นด้วยนะครับ <S <S <ๆ>คำนี้นะครับแปลว่ายศอันยิ่งใหญ่นะครับ